ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ ทวนกระแสข่าว เขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรมานำเสนอครับ กฎหมายต้านการปฏิวัติรัฐประหาร คือการสุมฟืนเข้ากองไฟ เร่งให้ยึดอำนาจ กระแสการปรับคณะรัฐมนตรีมีขึ้นหลังจากเจ้าของพรรคตัวจริง แสดงความอหังการว่าข้าคือศูนย์กลางอำนาจ และอาจเป็นถึงศูนย์กลางจักรวาล ทำให้สมุนบริวารทั้งหลายนั่งไม่ติด โดยเฉพาะสมุนบริวารที่อยู่ค่ายจะไม่ได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีอีกต่อไป ในส่วนกระทรวงกลาโหมก็แสดงผลงานเอาหน้าว่า เสนอกฎหมายต้านปฏิวัติรัฐประหารเข้าสภา ต่อต้านปฏิวัติรัฐประหารเป็นหมุดหมายสำคัญของพรรคเพื่อไทยตลอดมา เนื่องจากว่าผู้ถูกยึดอำนาจ2ครั้งหลังในปี 2549 กับการยึดอำนาจปี 2557 ล้วนเป็นนายกรัฐมนตรีตระกูลชินวัตร ผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยที่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นพรรคเพื่อไทย นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีปี 2557 ส่วนทักษิณชินวัตรถูกยึดอำนาจ 8 ปีก่อนหน้าพรรคเพื่อไทย จึงแค้นฝังเข็มว่ามีอำนาจวันไหนจะควบคุมกองทัพให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นายสุทินคลังแสงสสพรรคเพื่อไทย มีวาสนาได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม เมื่อถึงวันต้องอำลาตำแหน่งเสนาบดี ก็ทดแทนบุญคุณเจ้าของเพื่อไทย โดยการผลักดันออกกฎหมายต่อต้านการปฏิวัติรัฐประหาร โดยแถลงว่าที่ประชุมสภากลาโหมเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา รับทราบในร่างแก้ไขกฎหมายฉบับนี้แล้ว ชื่อกฎหมายฉบับเต็มคือ พระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมฉบับที่ โดยมีสาระสำคัญในการแก้ไขเพิ่มเติมที่น่าสนใจดังนี้ ร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม มีการแก้ไขมาตรา 15 และมาตราอื่นๆ โดยมีการกำหนดเงื่อนไขการแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพล โดยให้กระทรวงกลาโหมกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับแต่งตั้งนายพลในแต่ละระดับไว้ 3 ประการคือ 1. ต้องไม่เคยมีพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพลหรือมีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด การค้ามนุษย์ การทำลายทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม 2. ต้องไม่เป็นคู่สัญญากับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงกลาโหม หรือประกอบธุรกิจหรือกิจการ 3. ไม่อยู่ในระหว่างถูกสอบสวนทางวินัยหรือระหว่างถูกดำเนินคดีอาญา เว้นแต่ความผิดที่ได้กระทำโดยประมาท ความผิดฐานหมิ่นประมาท หรือความผิดละหุโทษ นายจำนงชัยมงคล กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับผิดชอบงานด้านกฎหมายระบุว่า ร่างกฎหมายฉบับนี้ยังให้อำนาจนายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีมีคำสั่งให้พักราชการทันทีเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่า ข้าราชการทหารผู้ใดที่ใช้กำลังทหารเพื่อยึดหรือควบคุมอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินจากรัฐบาลหรือเพื่อก่อการกบฏ พิเคราะห์ตามร่างกฎหมายพูดได้ว่า พรรคเพื่อไทยไม่เคยสำเนียกว่าการยึดอำนาจ2ครั้งสุดท้ายล้วนมีเงื่อนไขมาจากการทุจริตคอร์รัปชันในรัฐบาล ที่มี DNA เดียวกันคือผลาญประเทศให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และใช้สมุนบริวารสร้างความวุ่นวายเพื่อเป็นเงื่อนไขยุบสภาและฟอกตัวกลับมาใหม่ผ่านการเลือกตั้ง ทั้งสมัยทักษิณชินวัตรและยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช้รูปแบบเดียวกัน คือทุจริตทางนโยบาย เมื่อประชาชนจับได้ไล่ทันก็ยุบสภาแล้วฟอกตัวด้วยการเลือกตั้งใหม่และกลับเข้ามามีอำนาจต่อไป แต่สิ่งที่สองพี่น้องแค้นฝังใจคือประชาชนไม่ตอบสนองแผนการชั่วร้ายตรงกันข้าม คลื่นมหาชนนับแสนนับล้านชุมนุมประท้วงต่อต้านการเลือกตั้งใหม่ จนเกิดความวุ่นวายเป็นเหตุให้ทหารต้องแก้ไขสถานการณ์ด้วยการยึดอำนาจ ปี 2549 สมัยรัฐบาลไทยรักไทยนายกยุคนั้น มีข้อหาทุจริตคอร์รัปชันและมีพฤติกรรมจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบัน ประชาชนนำโดยพันธมิตรนับหมื่นนับแสนออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่รัฐบาล นายกแก้ปัญหาด้วยการยุบสภาแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ในเวลา 45 วัน การยุบสภาแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ถูกฝ่ายค้านคว่ำบาตรประชาชนขัดขวาง สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตัดสินว่าการเลือกตั้ง 2 เมษายน 2549 เป็นโมฆะ หัวหน้าพรรคไทยรักไทยดื้อรั้นบริหารงานประเทศเหนือกฎเกณฑ์ต่อไป จนกระทั่งทหารยึดอำนาจ 19 กันยายน คณะทหารที่ยึดอำนาจแถลงว่า นอกจากทุจริตคอร์รัปชันแล้วผู้นำรัฐบาลยุคนั้นมีพฤติกรรมส่อไปในทางจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบัน การยึดอำนาจ 19 กันยายน 2549 จึงไม่ใช่การปฏิวัติรัฐประหารเพราะในความเป็นจริง ทักษิณเป็นผู้ประกาศปฏิวัติตัวเองมาจากนิวยอร์ก ก่อนบิ๊กบังนำทหารประกาศยึดอำนาจ 1 ชั่วโมงหลังจากนั้น ในกรณีรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ก็เช่นกัน เมื่อประชาชนนับแสนนับล้านประท้วงขับไล่รัฐบาลทุจริตโครงการรับจำนำข้าว และออกกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อช่วยเหลือพี่ชายให้พ้นผิด นางสาวยิ่งลักษณ์ยุบสภาแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ แต่ก็ถูกประชาชนประท้วงขัดขวางและระหว่างรอการเลือกตั้งใหม่ ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี 8 คนพ้นจากหน้าที่ ในฐานความผิดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ในกรณีย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีพ้นจากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ จึงเป็นที่ประจักษ์ว่า ทหารไม่ได้ยึดอำนาจนางสาวยิ่งลักษณ์แต่ทหารยึดอำนาจจากรัฐบาลผีหัวขาดที่ดื้อรั้นบริหารประเทศต่อไปโดยไม่มีกฎหมายรองรับ พรรคเพื่อไทยต้องสำเนียกด้วยว่าการยึดอำนาจนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นมิใช่การปฏิวัติรัฐประหารแต่เป็นการยึดอำนาจจากรัฐบาลที่ขาดความชอบธรรมในท่ามกลางความสับสนวุ่นวายเกิดขึ้นในประเทศ ซึ่งทหารจำเป็นต้องเข้ามารักษาความสงบและกอบกู้ประเทศไทยที่เกือบจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวและพรรคเพื่อไทยต้องสำเนียกด้วยว่าการทุจริตทางนโยบายและการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเป็นเงื่อนไขสำคัญของการยึดอำนาจ ที่นายสุทินแถลงว่าได้ผลักดันกฎหมายต้านปฏิวัติรัฐประหารนั้นจึงเหมือนการสุมฟืนเข้ากองไฟให้ยึดอำนาจได้เร็วขึ้น เพราะปัจจุบันนี้นอกจากเจ้าของพรรคเพื่อไทยทำตัวอยู่เหนือกฎหมายเหนือกฎเกณฑ์ใดๆของสังคมไทยโดยที่รัฐบาลเพื่อไทยใช้ช่องว่างทางกฎหมายช่วยให้นักโทษในความผิดทุจริตคอร์รัปชันไม่ต้องติดคุกตามคำสั่งศาลแม้แต่วันเดียว รัฐบาลภายใต้การกำกับควบคุมของนายใหญ่อ้างว่าปฏิบัติตามกฎหมายทุกประการ แต่ข้ออ้างนั้นไม่สามารถกลบเกลื่อนลบล้างความคลางแคลงใจความโกรธแค้นของประชาชนส่วนใหญ่ ที่ขยายวงกว้างออกไปทุกขณะได้นอกจากรัฐบาลสมคบกับนายใหญ่โกงความยุติธรรมแล้ว รัฐบาลพรรคเพื่อไทยยังสร้างความคลางแคลงใจสงสัยในทุกวงการว่า นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตของพรรคเพื่อไทยเป็นแผนการเปิดช่องให้ทุจริตทางนโยบายหรือไม่ นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตที่พรรคเพื่อไทยสัญญาว่าจะแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทให้คนไทยตั้งแต่อายุ 16 ปีขึ้นไป ซึ่งต้องใช้เงินบาทที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายถึง 500,000 ล้านบาท กับโครงการที่กำลังถูกต่อต้านทักท้วงขัดขวางจากธนาคารแห่งประเทศไทย คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคณะกรรมการกฤษฎีกาตลอดถึงประชาชนทั่วไป กำลังเป็นฟืนกองใหญ่สุมไฟยึดอำนาจ นอกจากนั้นรัฐมนตรีกลาโหมของพรรคเพื่อไทยก็ช่วยสุมฟืนเข้าไปในกองไฟเมื่อผลักดันกฎหมาย3ข้อที่เหมือนการดูถูกเหยียดหยามหลักการเลื่อนขั้นทหารระดับนายพลที่กองทัพถือปฏิบัติกันมาหลายทศวรรษที่สำคัญยังระบุว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ยังให้อำนาจนายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี มีคำสั่งให้พักราชการทันทีเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่า ข้าราชการทหารผู้ใดที่ใช้กำลังทหารเพื่อยึดหรือควบคุมอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินจากรัฐบาลหรือเพื่อก่อการกบฏ ในข้อที่ให้อำนาจนายกสั่งพักราชการทันที ผู้ที่มีพฤติกรรมใช้กำลังทหารยึดอำนาจพรรคเพื่อไทยไม่รู้หรือว่า นายใหญ่เองเตรียมจะปลดหรือโยกย้ายผู้บัญชาการทหารบกก่อนถูกยึดอำนาจไม่กี่ชั่วโมง ดังนั้นกฎหมายป้องกันการปฏิวัติรัฐประหารหากประกาศใช้ก็ไม่ต่างจากกระดาษเช็ดก้น เพราะหลังยึดอำนาจทุกครั้ง ผู้ยึดอำนาจใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ยกเลิกรัฐธรรมนูญแล้ว ร่างมันขึ้นมาใหม่ ประเทศไทยจึงใช้รัฐธรรมนูญเปลืองที่สุดในโลกตั้งแต่ 2475 ถึงวันนี้ เรามีรัฐธรรมนูญฉบับที่ 20 ใช้แล้ว จึงเรียนรัฐมนตรีกลาโหมที่ชื่อเหมือนกับเราท่องให้ขึ้นใจว่า ไม่ทุจริตทางนโยบาย ปฏิบัติตามกฎหมาย มีคุณธรรม มีธรรมาภิบาล เป็นคาถาป้องกันยึดอำนาจได้ดีที่สุด สุทิน วรรณบวร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty